เมื่อกี้เราไปแวะที่ตลาดมา แล้วทีเนี้ยพอไปถึงที่ตลาดปรากฏว่าร้านค้าเก็บหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็เนี่ยแวะเซเว่น เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะกินอะไรกัน เข้าไปดูในเซเว่นดีกว่าเนาะว่ามันมีข้าวกล่องอะไรบ้างเนาะ ไปค่ะ มีอะไรกินบ้าง โอเคค่ะทุกคน เรามาเลือกข้าวกล่องกัน ไม่รู้ว่ามีอะไรกินมั่ง ข้าวผัดปู ยากิโซบะหมู ยากิโซบะหมู เพิ่งมาใหม่หรือเปล่า ไก่ทาริยากิ อันนี้ก็น่ากินนะคะ ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอไปจ่ายกันก่อน งั้น เราเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ยากิโซบะหมูแล้วกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกเครื่องดื่มกันเนาะ อันนี้เราก็ไม่เคยกินนะ วันนี้เราจะมากินนี้แล้วกัน มีอะไรกิน อะไรอร่อยอร่อย ตอนนี้ มันจะมี ตัวนี้คือไก่ยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวเราจะลองตัวนี้แล้วกัน มันคือ นี่ทุกคน ฟูมูล 53 บาท โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้กันเนาะ เดี๋ยวจะเอาอะไรอีกหรือเปล่านะ ดูก่อน มีอะไรเพิ่มเติมที่จะต้องกิน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนเนาะ
ตัวนะคะมีออเบอร์ไหมจ๊ะ
เท่าไหร่คะ มีค่ะ
ค่ะ กดเบอร์เลยจ้ะ 311ค่ะ 8311 เวฟไหมจ๊ะลูกค้า
ค่ะ
เวฟไหมคะ
เว็บค่ะ
รับ100นะคะ
จ้า อันนี้ด้วยเอาใส่รวมกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคนะคะทุกคนไก่ก็ได้ข้าวกล่องแล้วก็เครื่องดื่มมาแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะ
ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกิน ของที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ มันคือยากิโซบะหมูแล้วก็น้ำผลไม้อีกหนึ่งกระป๋องเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค นี่น้ำผลไม้กระป๋องนะคะ แล้วก็ ยากิโซบะหมูของเรา นี่ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะคะว่า มันเป็นยังไง เพราะเขาบอกว่ามันเป็นสินค้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยเนาะ นี่ค่ะทุกคน มันเป็นอย่างนี้เอง โอเคค่ะ ไม่รอช้า เดี๋ยวเราเริ่มมากินยากิโซบะหมูกันเนาะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะอร่อยหรือเปล่า ราคา 39 บาทนะคะที่เซเว่น ก็ อร่อยแต่ว่า รสชาติไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ค่ะ มันเป็นเหมือนผัดเส้นเฉยๆอะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ สำหรับคนที่ไม่กินรสชาติที่แบบว่า จัดจ้านเกินไป อันนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ รสชาติจืดนะคะ ของกินในเซเว่นอะเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะกินอะไร แต่ที่ไก่สะดุดตาก็คือว่าตัวนี้มันเป็นสินค้าใหม่ แล้วพนักงานเขาก็แนะนำว่าที่นี่มันตัวใหม่นะ น่าลองนะ แกก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวลองตัวใหม่แล้วกัน มีหมูกี่ชิ้นเนี่ย ปริมาณนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แพ็กเกจมันก็โอเคนะคะ น่ารักดี ใกล้หมดแล้วค่ะ ซื้อมาต้องกินให้หมด จะได้ของ <laughs> เพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็พอดีอิ่มอ่ะ โอเค นี่ก็คือหมดเกลี้ยงเลย เป็นเพราะหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็คือหมดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไก่จะมาให้คะแนน ก็ให้ 5 คะแนนนะคะ เต็ม 10 แต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่สำหรับคนที่กินรสชาติที่ไม่จัดจ้านก็แนะนำให้กินตัวนี้แล้วกันนะคะ ไม่เผ็ดแล้วก็รสชาติออก จืดนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มเติมเครื่องปรุงอะไรก็แล้วแต่ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ว่าไก่จะกินอะไรเนาะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ